นี่คือกระบะแบรนด์แรกที่ทุบสถิติวิ่งไกลถึง หนึ่ง ล้านกิโล กับเจ้าอีซูมังกรทองเฮียออกตัวก่อนนะ เนื่องจากเจ้าแรกที่เฮียพูดอีซูเนี่ยเขาทำการตลาดวิ่งไกลมาตลอดนะ วิ่งประหยัดน้ำมันมาตลอดนะทำให้เขามีภาพลักษณ์ชัดเจนในการขับรถทางไกลนะเฮียบอกเลยแบรนด์อื่นอาจจะมีใครวิ่งถึงก็ได้นะ แต่การตลาดอาจจะสู้อีซูในยุคเก่าๆไม่ได้ สมัยก่อนเราไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มี TikTok ถูกต้องไหมครับ สมัยก่อนเราก็มีโฆษณาทีวีหรือใบประกาศชวนเชื่อเฮียมั่นใจแล้วอีซูมังกรเนี่ยวิ่งเป็นล้านโลแล้ววิ่งเหนือลงใต้ใต้ลงเหนือไปมาเลไปจีนไปทั่วไปหมดนะ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบรถที่วิ่งถึงจริงๆ และมีใครใช้แบรนด์ไหนวิ่งถึงล้านโลบ้างยังไงพิมพ์บอกเฮียได้นะ เพื่อให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเลือกซื้อรถใช้แล้วที่ดีๆแล้วกันนะคำถามคือทำไมรถสมัยก่อนถึงวิ่งได้ไกลถึงหนึ่งล้านกิโล ข้อที่หนึ่งครับ เรื่องเครื่องยนต์สมัยก่อนน่ะมันแปดวาล์วมันเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดา ปั๊มก็เป็นปั๊มกลไก ถูกต้องไหมระบบ อี ซี ยู ก็ไม่ซับซ้อน เพราะฉะนั้นน่ะมันจะขี่กันร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดได้ไหมล่ะ มันขี่ร้อยหนึ่งร้อยยี่ก็ถือว่าหรูแล้วเพราะรถยุคเก่าเหมือนที่บอกครับว่าเครื่องไม่จุกจิก วาล์วไม่เยอะอิเล็กทรอนิกส์ไม่เยอะ ปั๊มก็ไม่มีกลไกเยอะ หัวฉีดก็ไม่ common rail ทุกอย่างมันดูแลง่ายไปหมด ไม่ได้เน้นน้ำหนักเบาเหมือนยุคนี้นะ เพราะฉะนั้นยุคเก่าๆเนี่ยเน้นอึดถึกทน เรื่องที่สองครับ เรื่องแรงม้าแรงบิด ใครจำได้มั่งมังกรยุคแรกๆเท่าไหร่เอง แปดสิบเจ็ด แรงม้าเอง เก้าสิบ แรงม้าฝาทองจำได้ไหมยุคฮิตๆเลยนะ ถือว่าสมัยก่อนแรงมากๆแล้วนะ กับเครื่องยนต์ที่อะไรครับ ไม่มีเทอร์โบแปรผัน ไม่มี wastegate เทอร์โบเป็น light turbo ธรรมดา หัวฉีดเป็นอะไรครับ เป็นธรรมดาไม่ใช่เป็น common rail แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยกลไกทุกอย่างเนี่ยเฮียบอกได้เลยมันไม่ซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องรีดแรงม้าอัดอากาศให้เยอะ ไม่จำเป็นต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์ไม่จำเป็นต้องมีแรงบิดสูงที่รอบต่ำณปัจจุบันยัดเทอร์โบลูกเดียวไม่พอให้มาสองลูกอีกต่างหาก ยุคเก่าๆไม่มีแบบนี้ครับผมเน้นอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันจริงๆ เรื่องสุดท้ายครับการดูแลและบำรุงรักษา ยุคเก่าๆการถ่ายน้ำมันเครื่องการดูแลรักษาง่ายมากๆนะ เพราะว่าเราถ่ายน้ำมันเครื่องทุก ห้าพัน โลถูกต้องไหมครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ยุ่งยากมากมายเลย แต่ณปัจจุบันเห็นไหมครับ เรามีเทอร์โบ เรามีหัวฉีด common rail เรามีอินเตอร์ เรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เครื่องมีแรงม้าแรงบิดสูงนะ เพราะฉะนั้นการดูแลก็ต้องดูแลมากกว่าเดิม การถ่ายน้ำมันเครื่องอาจจะต้องถ่ายเร็วกว่าเดิม ใช้เกรดที่มากกว่าเดิมด้วย เพราะรถมีประสิทธิภาพที่สูง มีรอบที่จัดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการดูแลมันก็ต้องดูแลให้เป็นแล้วก็ให้ถึกด้วยในยุคใหม่ปัจจุบันนะ และคำถามคือนวัตกรรมมาเต็มไปหมดเลยในยุคปัจจุบัน แล้วรถจะสามารถวิ่งถึงหนึ่งล้านกิโลได้ไหมเฮียบอกได้เลยนะวิ่งถึงนะ แต่คุณต้องดูแลและซ่อมบำรุงเป็น ดูแลเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสีย ซึ่งบางคนเนี่ยต้องยอมรับว่าใช้รถเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ยการเปลี่ยนหรือการซ่อมบำรุงมันแพงถูกต้องไหมครับบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนอะไรที่มันแพงมากเนี่ยก็เป็นต้นทุนสำหรับเราเนาะบางครั้งบางคนคิดว่าเฮ้ยมันเริ่มซ่อมเยอะแล้วก็เลยขายเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เพราะราคาต้นทุนรถตอนนี้มันก็ไม่ได้สูงมาก มันก็สามารถเทรดและเปลี่ยนใหม่ได้ง่ายขึ้นบางคน ห้า ปีเปลี่ยนบางคน สิบ ปีเปลี่ยน แต่สมัยก่อนเนี่ยการเปลี่ยนรถคันหนึ่งยากมากนะ ซื้อรถคันหนึ่งก็ยากอยู่แล้วสมัยก่อนอีซูซื้อรถยังต้องซื้อแอร์เพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะต้นทุนที่เขาซื้อเนี่ยเขาจะขับกันยาวๆ ไม่มีใครมอง สาม ปีเปลี่ยน ห้า ปีเปลี่ยนหรอกคนยุคเก่าอะขับกัน สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์การเห็นมูลค่าของรถมันไม่เหมือนกันแล้วครับผม ก็ถือว่าเป็นสาระดีๆนะครับ ใครใช้รถแบรนด์ไหนวิ่งถึง หนึ่ง ล้านกิโลนะ พิมพ์บอกเฮียหน่อยนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถที่ดีมีคุณภาพกับเฮียบีฟรับจบ